สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel นะครับ ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต แล้วก็สมาร์ทโฟนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับโปรแกรม photoscape กันครับ โปรแกรมนี้นะครับ มีความสามารถค่อนข้างสูงเลยครับ ในการบริหารจัดการรูปภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนขนาดการใส่ตัวอักษรในรูปภาพนะครับ หรือจะเป็นการปรับขนาดรูปภาพครั้งละมากๆ เป็นการต่อภาพอะไรแบบนี้ โปรแกรมนี้สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ทำได้อย่างรวดเร็วด้วย ข้อดีหลาย ๆ อย่างจากโปรแกรมนี้ก็คือว่า หนึ่ง เลยนะครับ โปรแกรมนี้ฟรีนะครับ ดาวน์โหลดใช้งานได้ฟรี สอง นะครับ โปรแกรมนี้เนี่ยมีขนาดเล็กนะครับ ติดตั้งแป๊บเดียวก็สามารถใช้งานได้ สาม นะครับ โปรแกรมนี้ไม่ค่อยมี error เกิดขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมาใช้งานได้ฟรี แต่โปรแกรมนี้ไม่ค่อย error เวลาที่เราใช้งานนะครับ และผมก็เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็คงเคยใช้โปรแกรม photoscape กันมาแล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ลงลึกในการใช้งานในภาพรวมนะครับ เพราะฉะนั้นใน อี พี นี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับโปรแกรม photoscape แล้วก็ใช้งานความสามารถที่เขามีอยู่เนี่ยในชีวิตประจำวันของเราในหลาย ๆ งานนะครับ ซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยทำงานเหล่านั้นได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ และเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราจะมาดูวิธีการใช้งาน photoscape กันนะครับ มาดูหน้าตากันก่อน พอเราติดตั้งโปรแกรม photoscape เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ไอคอนที่อยู่บนหน้าจอในลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับในเรื่องของการดาวน์โหลดการติดตั้ง แล้วก็วิธีการใช้งานแบบละเอียดเนี่ย ผมจะมีลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นบทความนะครับที่ผมเขียนเอาไว้มากมายเลย ซึ่งถ้าหากดูวิดีโอแล้วมีความรู้สึกว่าเอาละเรายังไม่ค่อยชัดเจนในรายละเอียดในหัวข้อใดก็ตามนะครับ เราสามารถนะครับคลิกเข้าไปใต้ลิงก์คลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็จะพาทุกท่านเนี่ยนะครับเข้าไปยังหน้าเว็บไซต์ของ ninetechno dot com นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องราวของการใช้โปรแกรม photoscape อยู่ในนั้นเป็นจำนวนมากเลยนะครับเรามาเริ่มต้นนะครับ ดูว่าเราใช้งานโปรแกรมนี้ยังไงนะครับ เริ่มต้นโดยการเปิดโปรแกรม photoscape ขึ้นมา ดับเบิลคลิกไปที่ไอคอนของ photoscape แบบนี้นะครับ นี่คือหน้าตาของโปรแกรมนะครับ หน้าตาของโปรแกรมเป็นแบบนี้ ต้องบอกก่อนว่าโปรแกรมนี้มันไม่เหมือนโปรแกรมที่เราใช้เปิดรูปภาพโดยทั่วไป เพราะว่าโดยปกติแล้วโปรแกรมเปิดรูปภาพโดยทั่วๆไปเนี่ย เราดับเบิลคลิกไปที่ภาพนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดภาพขึ้นมาด้วยโปรแกรมนั้นได้ แต่โปรแกรม photoscape เนี่ยจะแตกต่างก็คือว่าเราควรที่จะต้องเปิดโปรแกรมแบบนี้ขึ้นมาก่อน แล้วจะทำอะไร ค่อยเข้าไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการ อันนี้คือความแตกต่างของโปรแกรมนี้กับโปรแกรมบริหารจัดการรูปภาพแบบอื่นๆนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ผมจะแก้ไขรูปภาพนะครับ ผมก็จำเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่จะต้องอคลิกที่เมนูแก้ไขรูปภาพนะครับเดี๋ยวผมปิดโปรแกรมแป๊บหนึ่งแล้วเปิดใหม่นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้ปิดเปิดก็ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ชักช้าอะไรก็รวดเร็วนะครับ ก็จะเห็นเนี่ย เมนูเนี่ยนะครับเขาก็จะเรียงเป็นวงกลมแบบนี้แล้วก็เป็นภาษาไทยด้วย ถ้าหากว่า ท่านใดดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วเนี่ยไม่เป็นภาษาไทยนะครับ ตรงนี้จะมีในส่วนของภาษาเราคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกได้ว่าจะให้เป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าจะให้เป็นภาษาไทย ง่ายๆแบบนี้เลยครับอ่ะผมสลับนะครับ จะให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ คลิกเลือกภาษาอังกฤษนะครับ ตอบ yes นะฮะ แล้วเราก็ลองเปิดโปรแกรมดูใหม่นะครับอ่ะโอเค อ่าจะเห็นว่าโปรแกรมเขาปิดเปิดอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นว่า พวกไอคอนเมนูต่างๆ ก็เป็นภาษาอังกฤษแล้ว อยากจะเปลี่ยนกลับครับ ให้เป็นภาษาไทยก็กดที่ไอคอนตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกไทยอ่ะตอบ yes ครับ รอสักครู่เดียวเดี๋ยวโปรแกรมจะเปิดกลับขึ้นมา แล้วก็จะเป็นเมนูที่เป็นภาษาไทย ก่อนที่เราจะไปใช้โปรแกรมนี้นะครับ ผมขอแนะนำดังต่อไปนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ สร้างโฟลเดอร์นะครับที่ชื่อว่า Photo เอาไว้ที่หน้าจอให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ แล้วก็นำ ไฟล์ภาพที่เราต้องการปรับแต่งแก้ไขเนี่ยมาใส่เอาไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ทั้งนี้นะครับก็เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการทำงานนั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เป็นการ ป้องกันนะครับไม่ให้ไฟล์ภาพต้นฉบับของเราเนี่ยถูกปรับแต่งแก้ไข เพราะว่าถ้าหากว่าวันข้างหน้าเราต้องการใช้ไฟล์ภาพนั้นเนี่ยก็จะได้ใช้ต่อการปรับแต่งไฟล์ภาพด้วยสำเนาเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับ มีความปลอดภัยมากกว่า แล้วก็จะไม่สูญเสียไฟล์ภาพต้นฉบับที่เราอุตส่าห์ถ่ายกันมาด้วยเวลาอันเนิ่นนานนะครับ หลังจากที่เรา Copy ไฟล์รูปภาพเอามาวางไว้ที่หน้าจอเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาดูวิธีการใช้งานโปรแกรมกันต่อเลยครับ สมมุติว่าเราต้องการที่จะปรับแต่งแก้ไขรูปภาพนะครับ เราก็คลิกไปที่เมนูแก้ไขภาพนะครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ พื้นที่ตรงส่วนบนนะครับ เป็นพื้นที่ที่เราจะไปเลือก ว่าเราจะทำงานกับ โฟลเดอร์ไหนที่เราจัดเก็บรูปภาพเอาไว้นะครับ ผม ผมก็กดเลือก ผมย่อเข้าไปก่อนนะ เพื่อที่ว่าจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะ โฟลเดอร์ที่ผมสร้างผมสร้างเอาไว้บนเดสก์ท็อปนะครับ ผมไปคลิกที่เครื่องหมายบวกหน้าเดสก์ท็อปแล้วก็ไปคลิกที่ โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Photo นะครับ ทางด้านล่างนะครับก็จะแสดงไฟล์ภาพที่อยู่ภายในโฟลเดอร์ Photo ขึ้นมานะครับ เมื่อเราต้องการแก้ไขภาพใดก็ตามนะครับ เราก็คลิกไปที่ไฟล์ภาพภาพนั้น เราก็จะมองเห็นไฟล์ภาพขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราปรับแต่งแก้ไขด้วย เมนูต่างๆนะครับ ลักษณะของการปรับแต่งก็จะโชว์ในส่วนนี้ ทางด้านล่างนะครับ จะมีในส่วนของชื่อรูปภาพ ขนาดของรูปภาพที่เป็น dimension นะครับ ความกว้างความสูง ขนาดของ รูปภาพที่เป็น เมกะไบต์นะครับ ก็จะแสดงอยู่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้นะครับ จะใช้สำหรับการซูมเข้าซูมออกนะครับ ก็จะเห็นหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ทางด้านล่างนะครับ จะเป็นเมนู เป็นเมนูหลักนะครับ ซึ่งเมื่อเราคลิกไปแล้วเราก็จะเห็น รายละเอียดการใช้ก็คือมีเครื่องมือต่างๆให้เราเลือกใช้นะครับ ตอนนี้คลิกที่หน้าหลักเอาไว้ก่อนนะครับ และด้วยความที่เป็นภาษาไทยนะครับ ผมก็จะไม่ได้อธิบายอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเมื่อเราคลิกไปแล้วเนี่ย มันดูเข้าใจง่ายๆนะฮะ ผมก็จะเลือกเฉพาะเอาส่วนที่เราใช้งานเป็นประจำแล้วอาจจะดูแล้วเข้าใจได้ยากนะครับ มาอธิบายให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะครับ ส่วน detail ต่างๆเนี่ยจะมีให้ใน อี พี ต่อไปนะฮะ โอเค เรามาดูกันก่อน สมมุติว่าเราจะนำภาพนี้นะครับ ไปใช้ในบล็อก ไปใช้ในเว็บไซต์นะครับ เราต้องการลดขนาดของไฟล์รูปภาพนะครับ เราสามารถคลิกที่ลูกศรสามเหลี่ยม หลังข้อความย่อขยายตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกได้นะครับว่าเราต้องการลดด้านยาวเท่าไหร่นะครับ ด้านยาวก็จะอยู่ทางด้านบนนะครับ สมมุติว่าเราต้องการลดให้เหลือ ห้าร้อย พิกเซลนะครับ เราก็คลิกที่เมนูที่ชื่อลดด้านยาว ห้าร้อย พิกเซล ตรงนี้นะครับ ภาพก็จะถูกลดขนาด เราก็จะเห็นว่า ณ ตอนนี้ภาพจะมีขนาด ห้าร้อย คูณ สามร้อยสามสิบสาม พิกเซล นะครับ อันนี้จะผกผันนะครับ ตามอัตราส่วนของไฟล์ภาพไฟล์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขทางด้านหลังเนี่ย ก็จะปรับเปลี่ยนไปตามขนาดของไฟล์รูปภาพต้นฉบับนะฮะ หลังจากเราปรับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนต่อไป เราจะนำภาพภาพนี้ไปใช้งาน เราจะต้องบันทึกก่อนนะครับ เราก็คลิกที่ปุ่มบันทึก จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนที่สำคัญคือส่วนตรงนี้ครับ คุณภาพ JPEG ตรงนี้เนี่ย แนะนำให้เลื่อนไปที่ร้อยก่อน แล้วลองดูว่า ขนาดของไฟล์เนี่ยมันใหญ่เกินไปหรือเปล่า ถ้าไม่ใหญ่เกินไปเราบอกเราโอเค เราก็เลือกไว้ร้อย แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าขนาดไฟล์นี้เช่น มันใหญ่ไปที่ สองร้อย กิโลไบต์ เราบอกว่าเราไม่ต้องการ เราก็ปรับลดลงไปนะครับ แต่ว่าถ้าเราบอกว่าอ่ะโอเคไม่ถึง สองร้อย ใช้ได้เลยแบบนี้ เราก็เลือกไว้ที่ร้อยแบบนี้นะฮะ ต่อมาครับคือในเรื่องของการสำรองไฟล์ต้นฉบับไว้ที่โฟลเดอร์ Original ก่อนเขียนทับ ตรงนี้ควรติ๊กเอาไว้ เพราะว่าเขาจะสร้างโฟลเดอร์ Original ขึ้นมานะครับ เมื่อเราเซฟไฟล์ภาพไฟล์นี้ไปแล้วเนี่ย ไฟล์ภาพก็จะถูก resize อยู่หนึ่งภาพ แล้วก็จะเก็บไฟล์ภาพต้นฉบับเนี่ยเอาไว้ในโฟลเดอร์ Original ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ หัวข้อทางด้านล่างก็คือไม่เปลี่ยนแปลงข้อมูลของรูปภาพภาพนี้นะครับอ่ะทั้งหมดนี้ก็ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรยกเว้นแค่คุณภาพของ JPEG ตรงนี้นะครับ ให้คลิกที่ปุ่มบันทึกได้เลยนะครับ พอเราคลิกที่ปุ่มบันทึกนะครับ เราย่อโปรแกรมลงมา ตามไปดูในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Photo ของเรานะครับ เราก็จะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ Original ปรากฏขึ้นมา ตรงนี้จะจัดเก็บไฟล์ภาพ Original ต้นฉบับเอาไว้นะฮะดับเบิลคลิกเข้าไปดูก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ หมายเลข เก้าศูนย์แปดสาม พอเราไปดูที่ เก้าศูนย์แปดสาม ทางด้านนอก ไฟล์ภาพนี้ก็คือไฟล์ภาพที่ถูกแก้ไข เห็นไหมครับ พอเรานำเมาส์ไปวางนะครับ เขาก็จะบอกว่าอ่า dimension จะอยู่ที่ ห้าร้อยคูณสามร้อยสามสิบสาม นะครับ ไซส์ที่ สองร้อย กิโลไบต์ แล้วก็ไฟล์ภาพต้นฉบับอยู่ใน Original นะครับ พอเราเรานำเมาส์ไปวางนะครับ ก็จะขึ้นว่าขนาด dimension เท่าเดิมนะครับ แล้วก็ไซส์ สิบ เมกนะฮะ เพราะฉะนั้นไฟล์ภาพต้นฉบับก็ได้ถูกปกป้องนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไป Copy มาแล้วอ่ะเขาก็ยังปกป้องให้เรา แบบนี้ก็ถือว่าดีอย่างมากนะครับ เพราะว่าเราวันข้างหน้าเนี่ยเราจะเอาไฟล์ภาพต้นฉบับไปแก้ไข เราก็มานำไฟล์ภาพในโฟลเดอร์นี้ไปแก้ไขต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับบทสรุปของการใช้โปรแกรมนี้ก็คือว่า ปรับแต่งแก้ไขไฟล์ภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องบันทึกนะครับ แล้วก็เอาไฟล์ภาพที่เราปรับแต่งแก้ไขนั้นไปใช้งานนะครับ ไปดู step ต่อไปนะครับ เครื่องไม้เครื่องมืออื่นๆ จะอยู่ในลักษณะของช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็มีลูกศรสามเหลี่ยมอยู่ทางด้านหลังแบบนี้นะครับ เราสามารถคลิกเลือกนะครับ เราก็จะมองเห็นเมนูย่อยๆ ว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ลองมาดูในเรื่องของความชัดก็แล้วกัน ผมยกตัวอย่าง ความชัดเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็นระดับแบบนี้ครับ เราดูไปเรื่อยๆ สมมติว่าเราปรับความชัดไปที่ระดับ สิบสาม เลย เห็นไหมฮะ ภาพก็จะมีความชัดมากขึ้น แต่ว่าถ้าเราปรับแต่งไปแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราต้องการที่จะย้อนกลับนะครับ เพราะว่าค่าแบบนี้เราไม่ต้องการ มีปุ่มตรงนี้อยู่นะครับ ก่อนหน้านะครับ ชื่อเต็มๆคือภาพก่อนหน้า พอคลิกไปแล้วเนี่ยเขาก็จะถามว่าภาพที่แก้ไข ภาพที่แก้ไขแล้วยังไม่ได้บันทึกนะครับ ต้องการบันทึกหรือเปล่าให้ตอบ no พอตอบ no นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาที่ไฟล์ภาพก่อนหน้า เราก็กลับไปคลิกที่ไฟล์ภาพที่เราต้องการแก้ไขเหมือนเดิม เห็นไหมครับ ข้อดีของโปรแกรมเนี่ยก็คือว่าเราสามารถที่จะกดเลือกนะครับ ว่าเราจะต้องการแก้ไขรูปภาพภาพใด ซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปปิดเปิดปิดเปิดแบบนั้นมันชักช้า แต่ถ้าเราคลิกแบบนี้รวดเร็วเลยครับ เราจะแก้ไขไฟล์นี้เราก็คลิก เราจะแก้ไขไฟล์นี้เราก็คลิกนะฮะ เพราะฉะนั้นอ่ะเรากลับไปที่ไฟล์ที่เรากำลังแก้ไขณตรงนี้อยู่นะครับสำหรับเมนูอื่นๆตรงนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นภาษาไทยเนี่ย เราสามารถอ่านนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วเราก็ทดสอบดูนะครับ อย่างเช่น ในในส่วนของความสว่างแล้วก็สีเนี่ย ก็จะมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายเลย เช่นปรับ contrast นะครับ พอเลื่อนไปที่ปรับ contrast ก็จะมีต่ำกลางสูง ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะ สมมุติผมปรับ contrast ให้เป็นสูง เราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะย้อนกลับก็กดปุ่มนี้ย้อนกลับเหมือนเดิมนะครับ โปรแกรมนี้ใช้งานง่ายๆแบบนี้ ทำไมเราต้องย้อนกลับครับ เพราะว่าถ้า ถ้าเราไม่ย้อนกลับนั่นหมายความว่าเราต้องการใช้ภาพภาพนี้ในการไปทำงาน แต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ย เราจะได้ไปปรับแต่งด้วยคำสั่งอื่นต่อได้นั่นเอง อ่ะ ตอนนี้ผมคลิก no นะครับ ภาพก็จะกลับมาเป็นไฟล์ภาพเริ่มต้นนะครับ อพอผมคลิก no ไปแล้วเนี่ย เป็นภาพก่อนหน้า ด้วยความที่ภาพนี้เป็นภาพแรกเขาก็เลยดีดไปที่ภาพสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคลิกที่ภาพที่เราแก้ไขที่เราปรับแต่งไปแล้วนะครับ แล้วเรากำลังจะแก้จะแก้ไขปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับอ่ะตอนนี้กลับมาคลิกก็จะอยู่ณพื้นที่ตรงนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ทำให้เรานะครับสามารถที่จะไปใช้คำสั่งอื่นในการ ปรับแต่งแก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับ เช่นลองไปใส่ฟิลเตอร์ดูนะครับ ถ้าฟิลเตอร์นี้ไม่โอเคนะครับ ก็ กดไปภาพก่อนหน้านะครับ แล้วก็มาเลือกฟิลเตอร์อื่น นะครับ ในลักษณะแบบนี้ และที่ผมได้อธิบายมาทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือภาพรวมของการใช้โปรแกรม photoscape ในการปรับแต่งรูปภาพนะครับ และด้วยความที่โปรแกรมนี้นะครับ มีรายละเอียด แล้วก็มีเครื่องมือในการปรับแต่งแก้ไขรูปภาพเนี่ยมากมายเลยนะครับ ไม่สามารถนะครับที่จะอธิบายได้ ให้หมดนะครับ ภายในวิดีโอนี้วิดีโอเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นรายละเอียดวิธีการใช้ เมนูอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีวิดีโอ อี พี ต่อไปให้นะครับ หากต้องการให้เนื้อหาตรงใจสุดๆนะครับ ผมขอแนะนำให้พิมพ์คำถามเอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ และเมื่อผมได้เข้าไปอ่านนะครับ ผมก็จะได้นำคำถามเหล่านั้นนะครับ ไป ทดสอบดูว่าโปรแกรมนี้สามารถทำได้หรือเปล่านะฮะ ถ้าทำได้ก็จะนำมาทำเป็นคลิปวิดีโอให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะครับ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็คงตอบเอาไว้ในคอมเมนต์ตรงนั้นได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดติดตาม Ninetechno Channel นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรานะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ และอย่าลืมนะครับ มีคำถามใดๆ สามารถพิมพ์เอาไว้ ในคอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับ วันนี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอ อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ